AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็น ฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูเกี่ยวกับ ต้นกล้าผักสลัดนะครับผม จะเห็นว่าช่วงกลางวันนะครับ แดดจะ ยังไม่ส่องมาตรงนี้มาก เพราะนั้นมันก็จะ แดดจะไม่แรงมาก มันจะอยู่ได้ เพราะนั้นการดูแลต้นกล้าผักสลัดนะครับ คือเราต้องอย่าให้ดินมันแห้งครับ อย่าให้ปุ๋ยมูลไส้เดือนที่เลี้ยงผักสลัดพวกนี้แห้ง เพราะนั้นเราต้องหมั่นรดน้ำ เอาให้ชุ่มเลยครับ แบบว่า หนึ่งกระปุกอย่างเงี้ยครับ เอาน้ำให้มันฉีดให้ชุ่มให้มัน ให้มันชุ่มชื่นไปเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าต้นไหนรอดต้นไหนไม่รอดต้นไหนที่ เติบโตช้าอย่างเงี้ยครับ เราก็อาจจะต้อง ไม่เอาไปปลูกต่อ เพราะถ้าเอาไปปลูกมันก็มีโอกาสที่จะเติบโตช้ากว่าต้นอื่น แล้วก็ต้นไม่ใหญ่ สุดท้ายมันก็จะเสียพื้นที่ ต่อแปลงเพาะของเราหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งต้นไปเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นอาจจะต้องคัดพันธุ์คัดต้นอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ ฝั่งนี้ก็คือมันเหลือ ผมไม่ได้ปลูกนะครับ มันจะปลูกมันก็จะมีตายบ้างเห็นไหมครับ เพราะนั้นก็คืออาจจะต้องมีการคัดพันธุ์ ผักสลัดครับผม เอา เอาที่ต้นแข็งแรงใบ เติบโตพอๆกันอย่างเงี้ยครับ เอาไปปลูกต่อ มันจะได้ทำให้ ผักสลัดทั้งล็อตของเราอะครับ มีน้ำหนักแล้วก็เติบโตได้พอๆกันหมดประมาณนั้นครับผม โอเค วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆประมาณนี้ครับว่าถ้าใครปลูกผักสลัดยังไงก็คือ อย่าลืม รดน้ำให้ชุ่มนะครับ แล้วก็อย่าทำให้ดินมันแห้งเพราะมันมีโอกาสที่ผักสลัดมันจะตายได้ แล้วก็ คัดพันธุ์นิดนึง คัดต้นนิดนึง เวลาไปปลูกจริงอะครับ ว่าต้นไหนไม่แข็งแรงอย่างเงี้ยครับ ถ้าต้นอย่างเงี้ย ใบเล็กๆอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องเอาไปปลูกหรอกครับ ปลูกไปมันก็ เติบโตสู้ต้นอื่นๆไม่ได้ เพราะนั้นเราก็ต้องเลือกต้นเลือกอะไรที่จะเอาไปต่อส่วนนี้เนี่ย ส่วนผักสลัด พวกที่เพาะมาใหม่อย่างเงี้ยครับ ก็รอให้ครบ เจ็ดถึงเก้า วัน ก็เอามาลงแปลงเพาะตรงนี้ได้ ตอนนี้ผมพยายามจะปลูกให้ทุกๆเจ็ดวันจะปลูกเพาะเพาะชุดใหม่ทีหนึ่งครับผม ก็จะให้มันหมุนเวียนเพื่อให้ผักสลัดเรามีกินในทุกๆสัปดาห์ ที่ผมวางแผนไว้นะครับ แต่มันก็อาจจะต้องเหนื่อยมากขึ้นในการเก็บดินเก็บปุ๋ยเก็บอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดที่จะต้อง ให้มัน cover กับกับสิ่งที่เราทำทั้งหมด เพื่อให้มันพอเพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นดินหมัก ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ โอเคครับคร่าวๆวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถือซะว่ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเนาะสำหรับเรื่อง เอ่อ ต้นกล้าผักสลัดต้นอ่อนๆวิธีการดูแลรักษา แล้วก็การที่จะคัดพันธุ์มันนะครับผม ว่าจะ ให้มันเป็นยังไงต่อ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับว่าต้องขยันรดน้ำมันให้ชุ่มเลยนะครับผมรดให้เยอะๆไปเลยไม่ต้องกลัวครับว่ามันจะ ตายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะมีบางต้นที่ตายบ้างอะไรบ้างแต่ต้นที่มันแข็งแรง มันก็จะไปต่อได้ต้นที่มันไม่แข็งแรงมันก็อาจจะ ไปต่อไม่ได้ก็แค่นั้นนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ